ทุกคนช่วยบอกทีค่ะว่าอันเนี้ยมันคืออะไร สิ่งเนี้ยมันอยู่กับเรามานานแล้วนะมากกว่า 30 ปีละ มันจะเป็นลักษณะเหมือนหินนะคะ เหมือนหินสีดำๆ น้ำหนักเยอะอยู่นะ จับขึ้นมาดูเนี่ยมันก็จะมีแบบ เหมือนแสงระยิบระยับ แบบว่าคล้ายๆเพชรอยู่ข้างในอ่ะ <laughs> ช่วยบอกทีว่า สิ่งนี้มันคืออะไร
ดีใจมาก แม่เรียกเรา เรียกว่าไอ้อ้วน หาแม่หน่อยบอกโหไม่ได้ยินคำนี้นานมากตั้งแต่แม่ล้มป่วยตอนนั้น
นานเท่าไหร่จนกว่ากลับมาเรียกอ้วน
2-3 ปีเหมือนกันค่ะ ใช่ใช้ระยะเวลานานมาก
แล้วทุกวันเนี่ยเขาช่วยตัวเองได้ไหมเข้าห้อง
ปกติเลยค่ะปกติเลยตอนที่มองกลับมาเขาก็ปกติเลยทุกอย่าง
คำว่ากลับมาคือจำเราได้แล้วคนรอบข้างก็จำได้
จำได้หมด
คือความจำกลับมาเลย
ใช่
อยู่ๆก็กลับมาเหรอ
ใช่ทุกอย่าง
ไม่ร้องไห้ไม่กลัวไม่ผวาอะไรแล้ว
ใช่ค่ะ
น่าจะเป็นทางใจ
ตอนนั้นนอนเพิ่มไหมได้นอน
นอนค่ะนอนไม่ให้เขาทำอะไรเลย